ไปดูครอบครัวของพี่เสก โลโซค่ะเมื่อวานนี้นะคะ
อืม
ถือฤกษ์งามยามดีนะคะ ช่วงบ่ายๆช่วงสายๆนะคุณผู้ชมค่ะ
จ้ะ เออ
ทั้งครอบครัวเลยค่ะพี่เสก โลโซนะคะ แล้วก็ภรรยาคุณกานต์ วิภากรค่ะ รวมไปถึงนะคะเพื่อนพ้องพี่น้องเนี่ยแหละค่ะก็นิมนต์เจ้าอาวาสนะคะ แล้วก็พระจากวัดอเงินเขตสายไหมค่ะจำนวน ห้า รูป มาทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะบ้านหรูเลขที่ แปดแปดแปดทับสี่สิบแปด ในหมู่บ้านเศรษฐสิรินะคะ มูลค่า สิบเจ็ด ล้านบาทเลย
สิบเจ็ดล้านบาทเลยเหรอ
บรรยากาศอย่างที่เห็นเห็นไหมคะนี่นะคะ ชื่นมื่นมากนะคะ มีพี่น้องญาติมิตรนะคะ ทั้งพ่อแม่นะคะ แล้วก็น้องเดชนะคะ น้องชายพี่การเนี่ยค่ะรวมไปถึงผู้ใหญ่
อืม
พี่ใหญ่นะคะ กิติมศักดิ์หนึ่งในสมาชิกวงโลโซค่ะใส่เสื้อสีเขียวนะคุณผู้ชมเดี๋ยวได้ดูกันนะคะ
ค่ะ
ก็มาร่วมงานบุญด้วยค่ะ อยากให้คุณผู้ชมดูพี่เสก โลโซค่ะนี่ไงหน้าตาชื่นมื่นขึ้นมาเลย
ดูแจ่มใสขึ้นมาทันทีเลย่นะเออ
ใช นะคะ ก่อนหน้านี้อย่างที่ทราบกันนะคะพี่เสก โลโซไม่สบายค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็ป่วยด้วยโรคไบไบโพล่า
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็พี่เสกเนี่ยทำหน้าที่ถวายเพลพระนะคะ แล้วก็อาสาถือขันน้ำมนต์เจิมยันตรงหน้าประตูบ้านค่ะ
อืม
เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยตนเองด้วยค่ะนะคะ ซึ่งงานบุญทั้งทีค่ะ ตอนแรกเนี่ยพี่เสกไม่ให้สัมภาษณ์นะคะ
อ้าวเหรอคะทำไมอะ
อ่านะคะก็เดินออกไปละ อยู่ดีๆพี่เสกก็คือใจดีขึ้นมา
เออ เออใจอ่อน
งานดีแบบนี้นะคะ ก็เลยให้สัมภาษณ์ทั้งครอบครัวค่ะ ก็มีคุณการแล้วก็น้องเสือลูกชายคนโตนะคะ
ค่ะ
อัปเดตทั้งเรื่องสุขภาพ เรื่องการทำบุญนั่งสมาธิถวายเทียนพรรษา รวมไปถึงการกลับมารวมตัวอีกครั้งของวงโลโซนะคะ แล้วก็ล่าสุดเลยนะคะเพิ่งไปเยี่ยมยายปลิวนะคะคุณแม่ของพี่เสกที่จังหวัดนครราชสีมาด้วย
อืม ค่ะเป็นยังไงบ้าง
อ่ะไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ
อืม
มีความสุขดี <laughs> ได้ไหว้พระ
ค่ะ
แล้วโอเคขึ้น
เจอยายปิวเป็นไงบ้างคะคุณยายปิว
แม่ก็ไม่ค่อยสบายครับแม่ไม่ค่อยสบาย
แกดีใจไหมคะ
ดีใจครับที่เราไปหา
ไม่สบายเป็นไรคะ
ปวดขาเป็นคนแก่แล้วครับ แม่แก่แล้วเจ็ดสิบกว่าแล้ว ครับ
พี่พี่ใหญ่ก็มา
มาด้วยมาด้วย <laughs> แต่ไม่ไม่ยอมสัมภาษณ์ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
ค่ะ
แล้วพี่เสกมีทำเพลงเตรียมไว้ไหมคะ
ยังเลยยังไม่ได้ทำเลย พี่ยังไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ยังไม่พร้อม
ยังไม่หายดีเท่าไหร่
ยังไม่หาย
แต่พี่ผอมลงเยอะมากเลยนะคะ
จริงป่ะ
เสกหอมลงจริงอะมีแต่คนบอก
จริงเหรอ
พุงขาอะไรเงี้ย
<laughs>
คือออกกำลังกายไหมคะหนู
ไม่ได้ออกเลย กินน้อย
กินน้อย
ให้ยามากิน วันละสองเม็ด
ตอนนี้เริ่มรับงานแล้วค่ะ งานแรกเดือนสิงหาค่ะ ค่ะ ก็มีประมาณสามสิบงานแล้วมั้งคะ
ฟิตต้องฟิต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดือน
ครับเดี๋ยวจะนัดซ้อมกันแล้วครับ วันนี้นักดนตรีก็มากันพร้อม
อ่า
ค่ะ คือให้ฟังพี่เสกยาวๆเต็มๆนะคะ เพราะว่านานทีปีหนจะให้สัมภาษณ์กันแบบว่า
ค่ะ
โอ้โห
เต็มที่แบบนี้นะคะแล้วก็พร้อมหน้าตาด้วยนะคะ
อืมค่ะ
ทั้งคุณพ่อคุณแม่และคุณลูก
ใช่
น้องเสือเนี่ยเออน่ารักมากเลยนะอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ
คุณผู้ชม